จังเฮ็ดหวานกิน
มันประตูออกมากันนั่น
หนึ่งอยู่บ่ เผยเพลง
โอ้ยแพงกันแท้พอนะแม่นว่าพอนะ
เออเราไปป้าเพิ่นก็ยังแพงแล้ว
เราไปป้ากันจนป้าป้าไปนอนน้ำพ่อบัด
เออ ไปกี้เราเนี่ยกว่าเปล่าเลย
เฮ้ยกินเด้
โอ้ยไปเวลาเพิ่นนอนก็นอนกั้นหมู่ไว้ได้ปะเตอะ
ไม่นั่นน่ะเราแพงอยู่บ่พอจันนะ เราแพง
แพงไม่ใช่ตัวเองเมาผู้เดียวแล้วหมู่บ่ได้มีสิทธิ์เลย
เราแพงอยู่บ่คืนนี้
เรียกว่าสิเสียมีสิมีสิทธิ์บ่
แพงอยู่ดอกบ่นะ
เอออีดีได้แพงจุบๆอีดีได้
ตายสร้างแพงแท้
ขี้ไก่นวดอะดิน
นั่งขี้ไก่นวดเด้อ
เนี่ยนอนก็นอนขันกลางไว้อยู่ได้ไม่ได้ก็มีสิทธิ์เลยนี่วะ
มีซิวก็ยังจุ๊บเอา
เสื้อพอนั่นปะ
ไปนำเด้อ
ผู้แพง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 
น้องไปน้ำไปนางบอก ไปน้ำเด้อ แน่น้องนี่เอาไปน้ำลายซะเอาน้องตัวนี้ไปน้ำ
แค่น้องชองโตนี่ก็ มันบ่มีสาย
ก็หาสายมาใส่ให้น้อง
เอาสาย มัดมือไว้ว่าซะ
เล่นกับพายเอาแล้วอ่ะ เนาะ
มัดมือ มัดคอบ่ได้แล้วดูน้องก็เอาไว้แล้วเนาะ
เอ๊ะเอาผม
มันบ่มีสายอะไรเวลาบอกให้เอาน้อง สาวน้อยเพิ่นแต่งตัวพี่น้องเลย <laughs> มันยังหอยหน้าหอยหลังแท้ดูนี่ มาขอเบิ่งทางหน้าหน่อย ทางหลังทางหน้าลาบูบูทางหลังเป็นยังมึงอะทางหลังเป็นมิกกี้ป๊าสิพา มิกกี้เมาส์โอ้ มาพี่มาพี่มาหาเบิ่งแหน่เมื่อยกขึ้นเรือขายส่งนะ ยกขึ้นเรือขายส่งนะขายส่ง
งาม
ป๊าทุกผู้ แต่งตัวเต็มชุดแท้สิไปใส่นอ ไปเกลือปลา <laughs> นึกว่าเดินทางไปต่างประเทศนะ เกลือปลาชื่อกะ พ่อจันพาไปเที่ยวว่ามื้อนี้ เอ้ย พ่อจันมาแต่เหนือกับพาลูกสาวไปเที่ยวทางใดเด้เนาะ ไปเที่ยวเกลือปลา ไปเกลือปลาทางไหนเนาะให้ไม่รัดไปน้ำอยู่บ่
ไปกินข้าวน้ำเรื่องผิงกวาง
โอ้ไปกินข้าวน้ำคลองอีกอ๋อ ซ้ำนี่ ซ้ำนี่รางวัลพ่อจันเอาให้นะ โอ้ยวัดวันนี้จบ <laughs> จบเลยวันนี้บ่ เอออันนี้เสียกไม่ได้ดึงประตูไว้เด้อ มาไม่ได้เปิดคลิปเรียบร้อยแล้วฮะหน้ามาจับเจือ โดย เห็น งามงาม มีถุงเท้าอีก
ลงมา
เอาลงมันเบิดแน่ คือว่ายังเห็นอยู่ท้ายรถอะพ่อ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ กะทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ ขากล้องกันเลย สบายดีสวัสดีตอนเช้าๆ วันเสาร์พี่น้องเอ้ยเนาะ วันหยุดพอดีถืกสาวตาดำหยุดเฮียน แล้วก็พ่อจันมาแต่เหนือพอดีเลย แล้วเพิ่นอยากให้พ่อเพิ่นพาไปทางใดแล้วเพิ่นว่านะ เกือปลาแล้วก็ไปกินข้าวอยู่น้ำคลองพุ่นว่ะ พ่อก็เอาใจลูกเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าพ่อเพิ่นเว้าได้เด้เนาะ ว่าเมือนี่สิให้รางวัลเด้อ เฮียนเฮียนเด้อ เข้าเฮียนอย่าไห้เด้อเพิ่นว่าเนาะ อึบ โอ้ย ยังอยู่ดิเชอ มีเผือกอยู่ล่ะ พ่อจันยังบ่เอาลงมา มาพี่ แม่สินะให้ เอาลงมาให้แม่ โอ้ย แต่งตัวพี่น้องเอ้ย ปานเดินแบบ อ่ะ เดินแบบมาดู เดินแบบมา ตึ๊ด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  ตั้งแต่ผมนะยังไม่ได้มัด เดี๋ยวแม่ขึ้นไปมัดให้อยู่ด้วย ฮึบ เอ้ย ลมซ้ำพี่น้องเอ้ย เอาไปยังหลายตัวให้น้องเลยลูก เอาไปเฮือนตัวหนึงเป็นยังน้องนี่ น้องน้ำหน้าเจ้าแล้วทั้งหน้าทั้งหลังนะ บ่แล้วน้องบู้กับน้องมิกกี้นี่ เอาไปวัดชอง อันมี เอาไว้ก่อนเดี๋ยวมา เดี๋ยวรอบหน้าพ่อจันเอาไปอีกมา เราแจกบ่เบิดบ่ สงสัยเราวุ่นเลยกับงานประจำแล้วบ่ เราบ่ได้ไปแจกทางไหนบ่ เผือกความ เผือกน้ำตีนนี่ เออ ป้า มีในหมากกระบกอีกนะเชอ เอามาให้เบิดดุ สามหัวนะ มีมันอีกอ่ะ อ้าว เมื่อคืนนี่พ่อจันเอาลงเบิดเนาะ มันเนี่ยนะมือเจ้านี่ลูก โดย อันนี้มีในหมากกระบก กินเลยไอเจ็บคอ <coughs> ว้าว หมากกระบก อันนี้เผือก เผือก เผือกสีม่วงบ่นี่ อย่าเอาหน่อไม้ลงไปเฮือนป้าเตอร์ก่อนพี่น้องเลยนะ เพื่อเพิ่นได้เฮ็ดกิน อ่ะ ดึงมา ดึงมาตอนนั้นก็ เพื่อพ่อจันอยากล้างรถได้มื้อนี้ อึ๊บ เออ ขนมอยากบ่ อ่ะ แล้วก็ยังขึ้นไปกินนำรถ เดี๋ยวแม่เอาให้ในรถ เดี๋ยวขนมมาสามห่อน้อยน่ะ ไว้น้องเชอกินบ่นี่ <laughs> ตอนนั้นได้น้ำปลาเหลือขวดหนึ่งนะ มันเก่าบ่ได้มาเนี่ย เอาไว้ไปให้พี่น้องเพิ่นอีกรอบหน้า มันแตกออกจากถุงบ่ดุ เอาตอนนั้นได้ใส่ปลาปอง ปลากระป๋อง โอ้ย ลมแท้นี่ ลมหนาวเหรอ
มันแตกแล้ว
แตกแล้ว ยังบ่แตกดอก ยังบ่แตก แล้วเจ้าจะนั่ง เจ้าจะเพื่อเสือเจ้านะ มันมีรถพ่อจันยังสกปรกอยู่ไง มีแต่ขี้ฝุ่น ป๊อด เราลุยมาทางไหนเด้เนาะ บ้านแล้วน่ะนะลูก บ้านแล้ว แต่โยนเกิบพ่อจันน่ะลงไป โยนเกิบพ่อจันลงไป ลงไปทางไหน ลงไปทางไหน โอเค อันนั้นเลยจ้ะ ถุงสีชมพูน่ะมันยังอะ โดย โอ้ มัน โอเค ขอบคุณค่ะ เก่งเก่งเก่ง ใส่งานได้เลย
น้ำเป๊ปซี่ค่ะ
น้ำเป๊ปซี่ป้าแน่ เดี๋ยวพ่อจันเอาไปล้างรถอะ เพิ่นก็เอาให้ค่ะ มันเป็นขยะ ล้างรถ ล้าง ไปอันนั้นบ่นี่ ไปบ่ ไปท่านี่ห้างบ่
บ่
เอาไปท่านี่ห้างก็มีงานได้ มีเพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดบุญ กะเกลือปลามันนั่นก็มี
แม่อยากกินขนมมัน
เออ เดี๋ยวพอกัน พอกัน เดี๋ยวให้กิน ยืนอยู่นี่ถ่า อย่าพาลงเด้อ อย่าพาลงเด้อ อ๋อ เฮายังสิลงเฮือนป้าอยู่เนาะ เอาไว้หม่องนี้ก่อนอันนี้ แต่ตัวนี้นะลงเลย ลงตัวนี้ โอ้ย เดี๋ยวผมแม่บีบีให้เทิงรถเด้อ บีบีว่าจ้ะ จะตุกชึกอยู่ซะนะ อ่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดเฮือนใหญ่แล้ว เอาหน่อไม้ลง เอาหน่อไม้ลงกับ
บ่เปิดเรียนเนาะ
เปิดเนี้ย <laughs> จกเอาได้ก็เอาเลย แต่เขาไอ้เตอร์ไอ้ต้าสมออยู่
ลงไปเฮือนลุ่มเพิ่นน่ะ
โดย โดย บ่ไปนำน้องบ่เนาะ น้องเพิ่นมาชวนน่ะ
ใส่
ดึงไง เพื่อกาไว้มีตุ้ยสองถุง บ่ ข่อยเอาไว้ได้อยู่เฮือนพุ่น อันนี้เอาลงเบิด แต่หน่อไม้นั่นยังบ่ได้ไว้ให้เรา คันว่าเราสิแกงกะถามหมออิน คันจะแกงกะมาแบ่งเอานำกันสิ บ่อยู่บ่ได้ก็เปิดเอา ใช่ เอาหน่อไม้มาแกงกิน มื้อนี้เสือน่ะมีแต่มันเกลือขี้ฝุ่นบ่ได้
ใส่ดิน
แล้วอยู่ในพุ่นน่ะ คอกปอกอยู่ไหนบ่ เปิดประตูลงมาเตอร์ เพิ่นอยากลงอยู่ไหนน่ะ ลงมาแน่ เบิ่งแน่เพิ่นแต่งตัวละเต็มชุด <laughs> บ่ไปบ่ ชวนไอ้เตอร์ไอ้ต้าให้โด ลงไปเฮือนป้าบ่ เออ ลงไปเฮือน เออ อย่าพากินเด้อ ลูกนอนหายใจบ่ออกนะ ได้น้ำชอกป้าหั่นแหละถกดิ พอได้ยังมาต้อน ไป เลย พากันเฮ็ดหยังกิน
ไปใส่
มื้อนี้เอาน้องไปนะ ฉันพิลึกทั้งหน้าทั้งหลัง
ไปไหนไปหลังอยู่
เออ โทรถามหมออินเด้อป้าเตอร์ว่าลาวสิแกงบ่ ยันผัวเราบ่ได้มา
มาเดี๋ยว
พุบมาผัวไหน โอ้ย ผัวเรามาแล้วเฒ่า
แต่ว่า โอ้ย แม่หมอดีมาผัวเราได้
ป้าให้ผัวข่อยมาผู้เดียวแล้วบัดตามหลังมาซะถึงเรื่องเนาะ น้องเขยเจ้านี่ ตาย
อ้าว ข่อยนักที่อันนั่นไปเช้าได้รถ เอ้า ใช้ว่าเราบ่ได้มาแต่ว่า
ตาย เฮ็ดให้ผัวข่อยมาผู้เดียว แม่นบ่มาผู้เดียวบ่
แต่ว่าถิ่มข่อยแล้ว
เจ้าไผมานำ
แต่ว่าผัวเจ้าจักถิ่มนะ
เออ ผัวข่อยถิ่มได้หรือผัวเล่าถิ่มผัวข่อยอะไร
ข่อยนี่แหละถิ่มแล้ว
เออ
เราอันงานเรายังบ่เบิดเลย
เออ มาป้าแล้วดิ
ป้าแล้ว
อ่ะ รอดตัวไปซะ เอาบุญ
ใช่ไปมาปะดอก
เออ คันซั่นก็เดี๋ยวโทรถามแล้วมากินอยู่นี่ก็ได้แกงนี่
เรามานี่นะเฮือนปู
อย่าแล้วดอก เดี๋ยวข่อยสิออกทางนี้
เดี๋ยวเรามา เอาหน่อไม้เนี่ยบ่
เออหน่อไม้แต่ว่าเผือกนะข่อยไว้ให้เราสองธงอยู่เพื่อนน่ะ แต่หน่อไม้น่ะเอาลงมาเบิด
บอกเรามาเอาเลย ประมาณแบบมาเอาเด้อ
บ่ยันว่าเราจะเก่งกินชุมนุมอยู่พี่อะ หากแต่บ่มีเด้ เออเรื่องเราซื้อพร้อมได้เตอะถ้าเราซื้อแล้วก็ยา
งามแท้เนาะ
งาม ไม้อ่อนได้พี่น้องอะ
ไม่แบบแมงมัน
พี่สาวเฮ็ดหยังกินบ่
สิกินหยังกินอันเก่าแล้ว มีแนวกิน
ไม่ใช่พันมือได้ดอก
สิถ่ายกินแกงหน่อไม้แน่มาดิเนาะ
แกงหน่อไม้กินใช่ป่าว่าสิมาแกงหน่อไม้ก็ยังบ่เห็นเฮ็ดหยังเด้กระกุกกล้วยกับผัวเพิ่นคอยลงไปเพิ่น น้องเตยนอนบ่
นอน
เตยนอนในดินไปชวนน้องเตยไปเกลือปลาได้ไหมลูก
หัวอยู่แค่ไปเกลือปลา
เอ้าท่านได้ไปบีป่ะไปบีอยู่รถ
เกลือปลาได้แหละ
เกลือตัวเองก่อนตอนนี้ติ
เอามาอยู่เกลือป้าสินะเดี๋ยวมา
เกลือป้าแล้วนี่เอามาเกลือป้าแล้วตัวนั้นน่ะ หัวย่างนั่นหัวขาวๆ
หัวยังนี่
หัวขี้ โอ้แม่นเราหัวโปะ หัวโปะ
หน้าเฮามีได้ตะกี้เนาะ
แม่นเด้อเอาขุดตลอด ย้อนขุดได้เลย สูญพันธุ์แล้วขี้มิ้นเออขมิ้นยังบ่ได้เอามาอันเดียวไปแบ่งให้กับแม่ตุ้ยไว้ปลูกทั้งนั้นเพิ่นว่าขมิ้น ขมิ้นอีหยังนะเพิ่นว่านะ แบบว่า ขมิ้นแบบพวกอันมีเป็นยาดีนะแบบว่าตากหงตากแห้งมาเฮ็ดยาลงยาดีก็ได้ เดี๋ยวว่าปลูกไว้หัวเป็นชะงูชะงาบอยู่
ยามนั้นเพื่อต้องปลูกยามนั้นก็ได้
เฮ็ดจังลูก ปอกอยู่ ไอ้เตอไอ้ตาบ่ไปน้ำน้องบ่
ไม่ไปดอกไปนะ
ลมหนาวติพากันอยู่เพื่อนบ่
เอาของนี้ก่อน
แกงน้ำ
จะไปผู้เดียวเลยป่ะ
เออ
โอ้ยดินไปผู้เดียวมันบ่ม่วนใด บ่บ่ได้ม่วนนะไปผู้เดียว
ไปผู้เดียวก็พอจันไม่ได้ใช่หรอก
มาให้ป้ามาผ่านมา
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดดอกบ่เฮ็ด
เอาป้าสิปาดนี่ไว้ไปแล้วแหละตัวน่ะไปเกลือปลาแล้วแหละ
เอาน้องไปลายแท้นะค่ายหน้าค่ายหลัง
เอาน้องเตอเข้าไปติ
น่ะติ
เอาบอกให้ป้าน้องตัวนึงตัวนึงป้าตัวนึงเอาตัวนึงไปก็บ่
แม่มาแล้ว
ไผมาน่ะ โจรอันนี้
ก้อย
ปิงก้อย
ก้อยบ่
ว่าหน้าเบิ่งมาตัก
เออหน้าเพิ่งก็ว่านะ
ไปใช้
ไปใช้บอกน้าเพิ่งไงเด้อ บอกนะ ไปเกลือปลาบ่น้าเพิ่งมันไปหาปลา <laughs> ร้านไปเกลือปลา <laughs> เออเอาพวกเราไปเกลือปลามาตึกกินสิได้มันมาต้มกินสิได้อ้าวหมูแม่นได้นี่ป่ะ
ปลามาต้ม
เออ
เฮ้ย
มาต้มกินเด้อมาหมกกินที่โรงพยาบาลนี่เด้อ
เดี๋ยวแค่นี้เอาไปซักไปทำ
แซ่บบ่วานนั่นน่ะ
แคบใช่ไหม
เสือมาต้องกัน เราไปใส่เสื้อสีขาว
เสียกันยากกันนุ่งกันมัน
ขนาดพอลองเชื่อยังใส่น้ำแมงเชื่อปะ ยากกันใส่ ลองตัดเบิดหั่นแหละเนาะ
แข็งได้
อืม
ไม่เลย
น้ำไม่น้ำไม่บงหั่นแหละยามนี่ก็ได้ เป็นแหนงมัน แกงกินมาบ่แลงน้องเชอสิกินนำเด้อเชอ เผือกกะเซาก่อน เซาเป็นหวัดเป็นไอก่อนจั่งต้มกิน <laughs> จั่งเฮ็ดหวานกิน
มันประตูออกมากัน
นึ่งอยู่บ่ เผือกแพง
โอ้ย แพงอย่างแท้พ่อน่ะ แม่นว่าพ่อน่ะ
เออ เราไปป้าเพิ่นก็ยังแพงแล้ว
เราไปป้ากันจนป้าไปนอนนำพ่อบัด
เออ เมื่อกี้เราเนี่ยกว่าเปล่าเลย
เฮ้ย กินเด้
โอ้ย แบบเวลาเพิ่นนอนก็นอนกั้นหมู่ไว้ได้บ่เตอ
แม่นั่นน่ะ เราแพงอยู่บ่พ่อจันน่ะ เราแพง
แพงบ่ใช่ตัวเองเมาผู้เดียวแล้ว หมู่บ่ได้มีสิทธิ์เลย
เราแพงอยู่บ่คืนนี้
แม่กว่าสิแบบนี้สิมีสิทธิ์บ่
แพงอยู่ดอก
เออ อีดีได้ แพงจุ๊บๆ อีดีได้
ตาย สร้างแพงแท้
ขี้ไก่นวดอะดิน
นั่งขี้ไก่นวดเด้อ
แน่ นอนก็นอนคั่นกลางไว้อยู่ได้ ไม่ได้ก็มีสิทธิ์เลยนี่วะ
มีสิวก็ยังจุ๊บเอา
โอ้ย มีสิวก็พอแล้วอะ มาเกาเราเกาลังให้ได้
มาไหนคืนนี้
ไอ้เล็ดมัดให้ว่า
มาดิน แม่นว่าพ่อน่ะบ่
แม่นจักติ พ่อตัวปลอมจักบ่
เฮ็ดแพงแท้
พ่อไผพ่อมันว่าขี้ได้ก็พอแล้ว
แพงแล้วแท้
เออ บัดว่าบัตเตอร์ว่าอยากแพงขอแพงนำได้บ่ พ่อจันก็บ่ ไปแพงลุงจ้อยพุ้นว่ะ <laughs> พอเอ้าลุงจ้อยอยู่ไกล บัตเตอร์ว่าก็ เออ โทรละมาติว่ะ เออ เพิ่นว่าเพิ่นสิแพงพ่อจัน แต่ซัง
บอกว่าจังไม่ท้อ
เฮ้ย ไผจะเว้าดื้อลูก บ่ดื้อเด้อ บ่ดื้อเด้อ
เว้าดื้อเด้อ
ไปแล้วเฮ้ย เอาไปปลูก เพิ่นจะเอาถุงไปใส่เพิ่นลูก
ได้แน่
แต่หน่อไม้นั่นสิเป็นหน่อไม้หวานเตย บางช่วงนี่อันเป็นปอง เป็นปอง
ไม้บุงบ่
หน่อไม้หวานๆ นี่เด้ ไปแต่หน่อไม้หวานว่าเฒ่าเขาเอิ้นน่ะ หน่อไม้หยังอันใจ
ไผ่หวาน
เออ หน่อไม้ไผ่หวาน บ่แม่นหน่อไม้ไผ่หวานคือบ้านเฮาได้ หน่อไม้คือไม้จังไผ่เลยเตอ อันหยังคนหลายๆ นั่น คนหลายๆ อย่าว่าคือไม้จังไผ่นี่หากแต่ว่า
ไม้บง
บ่แม่นหน่อไม้บง แกงหน่อไม้ได้ไหมพี่น้องเนาะ แล้วเพิ่งไปตึกปลาอีกว่ามื้อนี้ โอ้ หมกวานนี่ยังกินบ่เบิดอยู่ ไปอีกเด้
เนาะ มันตึกอีหลีแล้วเนาะ
สายตึกเลยนะ บ่ได้ บ่ได้ก็อย่า ขอให้ได้ไป เออ ได้ไปได้มีแฮง
เขาตั๋วลุงใหญ่แล้วเพิ่นน่ะ เขาบ่มาแล้วเหรอ
ไปตั๋ว
อันจะใครสิมาหาเพิ่นเลย ทางนั้นตั๋ว ทางนั้นนี่ ทางนี้ก็บ่มา
เอิ้นแม่ป้าน่ะ ไปป้าแล้วนี่ เออ แล้วเพิ่งไปถิ่มขยะบ่ เออ แล้วไปตึกปลา แล้วไปถิ่มขยะลูกเราเลย ขยะนอก ป่าดงบ่
ใหญ่แท้ คือใหญ่แท้
คือใหญ่ คือสูง บัดไปโรงเรียนบัดบ่ใส่ถุงเท้าแล้ว บัดไปนี่อะไร ใส่ถุงเท้า
นะ
เอาเต็มใจไปว่า
แต่ว่าเสื้อเกี่ยวข้าวคือน้อยๆ จริงๆ บ่วะ มาบัดนี้
เออ
สูงเนาะ
ยืดห่างแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นสาวแล้ว อ่ะ พอว่าคือสูงแท้นี่สิเด้
อ๋อ ใส่ชุดงามแท้อันนี้บ่ เจ้าชุดให้น้องได้ซะ
ซื้อชุดให้น้องว่ามื้อนี้ไปบ่ ซื้อชุดให้น้อง มีรัดสั่งสามชุดสามมื้อยังบ่ส่งบิลให้กู
สวัสดี งามแท้นี่ ไปเกลือปลาสิกัน
นักนำน้องนี่ก็บ่แฮง โอ้ย น้องนะ น้าเฟิงยังบ่ขอดดินอยู่ใช่ ป้าบ่
กันว่าอยู่แล้วเท่านั้นแล้ว
แม่ก็
ยังอยู่เลยมันสีนั่นอยู่
ไปเลย
ร่างกายแบบเป็น
เออ เอ้า เราขี่ซาเล้งแม่นบ่
ซาเล้งนั่นแหละ
คือไวแท้จ้ะ
เราซื้อไปให้ซาเล้ง
จักเท่าไหร่บ่พอเราเฮ็ดซาเล้งได้มาต่อ
3,000
บ่าวบุญนะ
3,000 กว่า
3,000 ปลาย
3,000 ปลายมาใส่ซาเล้งอยากได้บ่นะ
แม่ ป่านนี้ยังบ่ว่าเลยว่าแปลงรถจะแต่เหิงว่าสิใช้ซาเล้ง
ยังบ่ใส่อยู่ติ
อ้าว ถามประตูว่านั่นแบบจักว่าวันอะไร ไปถามว่าใหม่
ซาเล้งว่า
ใส่ซาเล้ง
ซาเล้งไปขายหยัง
ขายลูกชิ้น
ขายลูกชิ้น
ไปแล้ว ไปไหนกับใครแน่
ไปคือบ่าวจันนี่ติ
คือแบบว่าไปท่าน
คือลุงจันทร์นั่นแหละ
ปุ๊บกันขึ้นไปเลย
คันเดียวพอเลยติ
เออ คันเดียวพอเลย
ดีได้ปีนได้ซาเล้งเนาะ หนักจับแต่ละคน แค่ไอ้เตอร์คนเดียวก็ปีนแล้ว เอ้ย
อันซ้ำแท้นี่เนาะ
ไปซะพี่น้องเอ้ย โทรหาป้าก่อนเนาะ เพิ่นไปบ่ คือบ่ไปป้านี่ พาลูกเพิ่นไปนำน้องเชอบ่ ป้าเตอร์สละแล้วป้าเตอร์บ่
ไปก่อน
จุกน่ะบ่ต้องถามจุกนะ
เลย
ไม่ต้องพูดเลยแต่ดิ เอ้ย ได้ซะ เอาน้องเตอไปนำ มันบ่มีสาย <laughs> บอก เออ นางบอกจะพาน้องเตอไปนำ มันบ่มีสายแล้ววะ
ได้ยินเสียงเอื้อยตื่นเลย
เออ ได้ยินเสียงเอื้อยอยากไปนำเอื้อยจักนี่บ่ดอก
เอื้อยจักบ่
สบายดีเตอ
เป็นขี้มูก
เอ้ย ขี้มูกแหละนั่น ตันหลังเป็นไห้บ่คืนนี้ดอก
บ่ปานใด
เด้ เอื้อยเชอบ่อยู่ดอก บ่ไห้ บัดเอื้อยเชออยู่ดอกไห้ เฮาคือเพิ่นเจ็บนี่ บ่ดอก เตย ไปนำเอื้อยเชอบ่ดอก ไปนำเอื้อยเชอ เออ อย่าดอก ลามาที่ถ่ายคลิปเนี้ย บ่ดอก เกิดปลานำเอื้อยเชอบ่ดอกบ่ อ้า ยุงคบนางหางตาเพิ่นให้
ยุงคบมาเลยนะ ในหัว
ผูกในดิน น้าเพิ่งเอาเบ็ดไปเลย อ๋อนะ ให้มันได้ค่าเบ็ดเด้อ เอาลูกบ่ บอกพ่อเจ้าดูลูก ให้มันได้ค่าเบ็ดเด้อ หาปลามาขาย เอานมมาซื้อนมให้เตอเด้อ เอานั่นเลย เอาปกไว้นะ
ลมๆ ห้วยๆ
เอาเด้อ เด้อ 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 ดินมา มาชวนน้องหน่อย ไป ไปเต้นไป ไปชวนพ่อนั่นไป
ไปนำเด้อ
ผู้แพง แพง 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 แพง
น้องไปนำ ไปนางบอก ไปนำเด้อ แน่น้องนี่เอาไปนำหลายซะ เอาน้องตัวนี้ไปนำ
แค่น้องสองตัวนี่ก็
มันไม่สาย
มันบ่มีสาย
ก็หาสายมาใส่ให้น้องเลย
เอาสาย
มือไว้น่ะ
มัดมือไว้บ่ซะ
เล่นกับพายเอาแล้วบ่เนาะ
มัดมือ
อยาก
มัดคอบ่ได้แล้วดูน้องก็เอาไว้แล้วเนาะ มันบ่มีสายอะไร เวลาบอกให้เอาน้องเตอไปนำ ค่อยๆ เฮ็ดน้องในลูก ค่อยๆ นะ
อ้าว
มือเจ้าน่ะเย็นนะ ไปบายแก้มน้อง น้องตื่นนะ แก้มเตยอ้วนได้ดีนะ แพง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 
โอ้
ป้าลุงบอกว่าให้พ่อจันมาน่ะ เอาน้องให้น้องเชอโดนไม่ได้ ไม่ได้ชูนพ่อจันเด้อ <laughs> ไม่ได้ใกล้พ่อจันเลย
ลิน
ว่าเพิ่นนอนเฮ็ดกันอะไรเด้ เฮ็ดนอนอะไรเพิ่นก็ โอ้ย สวัสดี
โอ้ย
เราบ่ได้เพลงบ่ดิน
ห่วง เพลงนะแม่ ปิดคลิปนะแม่สิเด้ บอกไม่ได้นะ
แม่รัดกับพ่อจันไปชูนกันก่อน
ฮะ ชูนก่อน
จะอ่อน
ไปชูนกันก่อน
จะไปได้สั่ง
บ่เห็นนะนี่เนาะ
ดินลับเลยติ
ดินลับเลยบ่เห็นแหละ แม่รัดชูนก่อนจักว่า
รับได้ไม่ได้แล้วสิรับก่อนนะ เพิ่นคืนจะเพิ่นนอนจักเตยกลางเว็นน่ะ บ่รับ อยากรับนะ
อย่านอนวะ
อย่านอน อย่านอนกลางเว็น สาวกูนอน
แต่ตายังนั่งรถยังบ่ได้นอนวะ จะว่านอนบ่จ้ะ
แต่เก่านั่งรถต้องนอนเนาะ อย่านอนหั่นแหละ เดือด ป้า ป้า เฮาไปนำ มันบอกน้องเตยเด้อ บอกน้องเตยนะ เอื้อไปกันเด้อซะ
แม่ไปเก็บปลา
เออ ไปกันชวนน้องได้ไหม เอ้ย น้องอยากไปนำเลย ไป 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 อุ้ย เกือบ เกือบได้ไหม ได้พาป้าไปนำ ไปห้องหมอกลุ่มมันต้องเชิญไปแล้ว
ได้ไปสิ
เออ ใช่ไหม ได้ไปนะเชอ
ไป
ไป ไปจ้าพี่น้องเอ้ย พาสาวตาดำออกไปนอกนำพ่อจันก่อนมื้อนี้
ไปหมู่บ่ไปนำ
เออ ไปหมู่ไปนำดินแหละ
น้องข้างหน้าข้างหลังนี่
เออ น้องนี่มีน้องสองคนนะ
ปีหนึ่งก็จึงไปนำ เจ้าไป
ปีหนึ่ง เพื่อจะฮอดปี
ไป
บ๊ายบายน้องลูก บ๊ายบายน้องนี่
บ๊ายบาย
เหงาแล้วเราก็มีหมู่ไป ไป ไปจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ไปแกงหน่อไม้ถ่าเด้อ เดี๋ยวมากินนำเด้อ
โอ้ เนาะ มีกระดูกมันหมูใส่ด้วยเนาะ
จื้อแม่สัน <laughs> จื้อกระดูกหมูใส่แล้วแม่ไป แม่ไปเตอะ ไปเด้อ ไปเด้อ จ้า ไป ไปพี่น้องเอ้ย ให้นำน้องเชอเลย ให้น้ำเชอเลย
เรียกว่า
ไปซะเนาะ ไปพบไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย หาล้างรถก่อนไป ฟรีแล้วป้าเตอร์ไปนำกับล้างรถกันมันอยากมาได้เธอ
ล้างรถ
เออ
เจ้า
ไปลาพี่ดาน้องสำนีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เบิดล้างมันก็
ต้องสิไปล้างอยู่ไส อยู่พุ่นมีบ่ของล้างอะ
มีอยู่แต่ว่ามันมีเวลา
สายลุยเนาะ ยาดอกจ้ะ พี่ได้ก็ยามัน ไปลาพี่ลาน้องเด้อ สบายดีเด้อ เบิดสุขุสุขคน เอิ้นประตูมากินแกงหน่อไม้นำเด้อ